สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้การสร้างทางเรขาคณิต เรื่องการเรียกชื่อและรูปเรขาคณิตครับ รูปเรขาคณิตที่เรารู้จักกัน เช่น เส้น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม นะครับ คราวนี้ครูจะมาขอรื้อฟื้นเรื่องของเส้น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก่อน เส้นมีประกอบด้วยกันมีอยู่สามแบบนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นส่วนของเส้นตรง เส้นตรง และรังสี เราเคยเรียนมาในระดับประถมศึกษามาแล้ว แต่วันนี้ครูจะขอฟื้นวิธีการอ่านชื่อก่อนนะครับ ส่วนของเส้นตรงจะมีลักษณะอย่างนี้ คือปลายสายทั้งสองข้างจะเป็นจุด เพื่อบอกระยะว่ามีการจุดจบอยู่แค่ตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เราจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็ได้ โดยการเขียนสัญลักษณ์นั้นเราจะเขียน เอ บี แล้วขีดเปล่าๆไว้ข้างบนนะครับ หรือ บี เอ แล้วขีดเปล่าๆไว้ข้างบน เส้นตรงครับ จะมีลักษณะคล้ายส่วนของเส้นตรง แต่หัวท้ายจะกลายเป็นลูกศรแทนเพื่อบอกว่ามีการยาวออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด จากรูปนี้เราจะเรียกว่าเส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง บี เอ เลือกสลับกันก็ได้ครับ โดยสัญลักษณ์นั้นเราจะเขียนว่า เอ บี แล้วมีเอ่อเส้นตรงที่มีลูกศรสองหัวไว้อยู่ข้างบนครับ รังสี รังสีจะไม่เหมือนการเรียกทั้งสองตัวข้างบนนะครับ เพราะว่ารังสีเนี่ยเราจะเรียกแค่ทิศทางจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดปลายเท่านั้น ดังนั้นในข้อนี้เราจะอ่านว่ารังสี เอ บี ไม่ใช่รังสี บี เอ นะครับ เพราะมันเริ่มจาก A ไปหา B และจาก B ก็คือไปเอ่อยาวต่อไปนะครับ สัญลักษณ์ที่เราใช้เราใช้เป็นลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ และโดยที่อักษรตัวแรกเป็นจุดเริ่มต้นและอักษรตัวหลังเป็นจุดปลายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราก็จะเขียนว่าสัญลักษณ์ A B แล้วก็ตามลูกศรชี้ไปทางขวา ไม่ใช่ บี เอ นะครับ ถ้า บี เอ คือต้องมีจุดเริ่มต้นจากจุด B แล้วไปหาจุด A ครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของสามเหลี่ยมครับ หากเรามีสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง เราจะสามารถเรียกชื่อสามเหลี่ยมนั้นได้อย่างไรบ้าง ก็ดังนี้ครับ เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เดี๋ยวครูจะขีดเส้นให้ดูนะครับ A B C อย่างนี้ หรือ C B A นะครับ หรือ C A B หรือ B A C อย่างเนี้ย นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเลือกการการเรียกชื่อสามเหลี่ยมนั้น เราสามารถเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้ อ่านจากจุดไหนไปหาจุดต่อไปและหาจุดอีกตัวหนึ่งห้ามอ่านซ้ำครับ มันมีอยู่แค่สามจุด เพราะฉะนั้นเรื่องการอ่านชื่อสามเหลี่ยมนั้น เราน่าจะไม่พลาด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันว่าโจทย์ที่เราอาจจะเจอจะเป็นอย่างไรบ้าง จากตัวอย่างนะครับ เราก็มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จำได้ไหมเรียนคราวที่แล้วนะ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ชื่อของสามเหลี่ยมดังภาพด้านบน กอไก่ D E F ขอไข่ F E D คอควาย F D B งองู F D E คุณเดาว่าหลายคนตอบได้ จากที่เห็นนะครับ นักเรียนคิดว่าข้อไหนมันชัดเจนที่สุดว่ามันไม่ใช่แน่ๆ เพราะข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่ถูกไหม ข้อคอควายครับ เพราะอะไร ในรูปสามเหลี่ยมด้านบนไม่มีตัว B ถูกไหม มันเป็น F D B ซึ่งในสามเหลี่ยมด้านบนมันไม่มี ดังนั้นนะครับ เรื่องการอ่านชื่อสามเหลี่ยมนั้นโดยมากเราไม่ค่อยพลาดหรอก ยกเว้นแต่มันเอาตัวอักษรตัวที่มันไม่ได้อยู่ในโจทย์ใส่เข้ามาข้อนั้นก็จะผิดนั่นเอง นะครับ ครับ มาดูเรื่องสี่เหลี่ยมกันบ้าง รูปนี้คือสี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนถูกไหมที่เราเคยเรียนกันไปในคราวที่แล้ว และข้อนี้เวลาการจะอ่านชื่อเราจะอ่านอย่างไรได้บ้าง นะครับ เรามาดูวิธีการอ่านชื่อก่อน นะครับ เราอ่านว่า A B D C นะครับ หรือเราจะอ่านว่า D C A B หรือเราจะอ่านว่า B D C A ก็ได้ครับ เพราะมันอ่านได้มากกว่าหนึ่งแบบ เราก็เลยอ่านตามนี้ แต่ ต่างจากสามเหลี่ยมนะครับ ตรงที่ว่าการอ่านอันนี้มันจะมีบางส่วนที่ ต้องระวัง ต้องระวัง ในแบบสามเหลี่ยม เราไม่มีทางอ่านผิด ยกเว้นตัวอักษรที่เธอตอบมันผิดไปจากที่มีรูปสามเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมต้องระวังครับ เพราะอะไร กรณีที่เราอ่านแล้วผิดเช่น เช่น A B C D นะครับ หรือ C A D B หรือ B A D C ถามว่ามันผิดอย่างไร วิธีการอ่านชื่อสี่เหลี่ยมที่ถูกต้อง ต้องเสมือนกับเราเดินอยู่รอบรูปสี่เหลี่ยมนั้น ไม่ใช่เดินตัดเข้ามาแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อ่านแล้วปรากฏว่ามีเส้นตัดเข้ามาในรูป แปลว่าผิดครับ นะครับ หลักการอ่านก็คือเราจะเริ่มจากตัวไหนก็ได้ สมมุติ ครูเริ่มจากตัว D สมมุติครูจะอ่านจากตัว D ก็อ่าน D B A C อย่างนี้ถูก แต่ถ้าครูอ่านจากตัว D แล้วครูอ่านว่า D A C B O ไม่ได้ครับ เพราะมันข้ามขั้น การอ่านรูปชื่อสี่เหลี่ยม รูปเรขาคณิตที่เป็นสี่เหลี่ยม ต้องอ่านเสมือนกับเราเดินรอบรูปนั้น พวกนี้เปรียบเสมือนกับเสา เราต้องเดินตามเสานั้น ห้ามเดินตัดเข้าไปในเนื้อสี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน เหมือนคราวที่แล้วเมื่อกี้ สี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อนี้อ่ะดูโจทย์นะครับ ข้อใดไม่ใช่ชื่อของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังภาพด้านบน สี่เหลี่ยมเนี้ยด้านสี่เหลี่ยมเนี้ยครับ ว่าข้อไหนไม่ใช่ ก็ไก่ W X Z Y เอาไม่ใช่นะ ขอไข่ Y Z X W คอควาย W Y Z X งองู X Y Z W ชัดเจน ถ้าใครมองตามที่ครูอ่านเมื่อกี้ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่วิ่งตัดถูกไหมครับ มันคือข้อ งองูนั่นเอง ตัดอย่างไรอ่ะดู เดี๋ยวครูก็วาดให้ดูนะครับ เริ่มที่เริ่มที่ x เริ่มที่ x x แล้วไป y อ้าวตัดตั้งแต่แรกแล้วอย่างนี้ก็คงไม่ใช่คำตอบแล้วนะครับ แล้วก็ z w ตัดสองรอบเลย เพราะฉะนั้นข้ององูจึงข้อที่ ถูก เพราะเขาถามว่าไม่ใช่นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ทำโจทย์ใน Google Form ข้างล่างเหมือนเดิม ก็จะมีอยู่สองแบบคือ อันที่เป็นตอบตัวเลือก ตอบแบบตัวเลือกเดียวอ่ะ ห้าข้อ ส่วนข้อข้างล่างครูจะมีรูปชุดมาให้ แล้วถามว่าถ้าครูอ่านชื่อสี่เหลี่ยมนี้แล้ว มันควรจะเป็นรูปไหนให้เราให้เราตอบรูปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่มันมีห้าข้อ สี่เหลี่ยมมันมีสี่รูป เพราะมันจะจะต้องมีข้อหนึ่งที่ไม่ไม่มีคำตอบนะครับ โอเคนะครับนักเรียน ในเรื่องของการอ่านชื่อเรขาคณิตก็จบแต่เพียงเท่านี้ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ